ทาครีมบำรุงต่อ
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
เสร็จละพร้อมรับเพมา
And remember to check the whiteboard for help.
มาละ
I've got a report that suggests a possible ghost sighting.
โอเคเหมือนเดิมเราใช้กล้อง
กล้องเยอะจัง
เขาแอปมาให้ไง
ของผมยังไม่เยอะเท่านี้ครับผมยังไม่ได้ซื้อเลย
เพราะว่าวันก่อนที่เราเล่นน่ะนาย แตกเลยอ่ะแตกไปรอบนึง
ถ่ายรูปผี ถ่ายซิงค์น้ำ แล้วก็ ไม้กางเขน ปาใส่หน้าผี โดโรธีสมิธ แล้วนึงพี่ยัง setting up
วันนี้เราภารกิจเราถ่ายรูปผีถ่ายรูปน้ำแล้วก็ น่าจะฆ่าด้วยไม้กางเขนแต่ไม้กางเขนเนี่ยน่าจะทำยากนะ
ไม่เป็นไรบ้านแคบน่าจะไหวอยู่นะ
ไหวอยู่ ก็เมื่อกี้ใครบอกอยากลองโรงเรียนก็เลยลองให้
เปิดประตูเลยไหมครับ
ไม่ได้เดี๋ยวให้คนบนรถเขา นี่ให้ คนบนรถเขา ไปเรากันเถอะ
ใครจะอยู่บนรถ โอ้พี่ไม่รักผมแล้วพี่อยู่บนรถอะปล่อยผมลงมาตายคนเดียว
ทำไมผมรู้สึกว่าตรงนี้อ่ะห้องครัวมัน13อ่ะ14 3
พี่ไอผีชื่ออะไร Hello Donut Martin
Hello โดนัทมัน
ก็ใช่วันธรรมดาไม่ใช่นักขัดใช่ไหมพรุ่งนี้ เออฮะ
ห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้ครับห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ โอเคห้องไหนห้องที่เราออกมาเหรอ
เนี่ยครับห้องที่ผมโยนนี่
เนี่ยครับห้องที่ผมโยนนี่ แต่อุณหภูมิไม่ขึ้นแสดงว่า น่าจะห้องนี้แหละเพราะว่าเสียง ผมลองเช็ครอบๆก่อน
ใช่
มีกระดานผีบอกด้วย
เอามาอะไรก็ได้เอามาห้องนี้ก็ได้ครับ เหลือประมาณ13 13.7ได้อยู่มั้งผมว่าห้องนี้แหละน่าจะได้ เนี่ย3ขีดแล้วตรงนี้ผมว่าตรงนี้มุมนี้เลย
โทรศัพท์มา
ขึ้น5ขึ้น5 EMS ขึ้น5 ขึ้น5นะครับเราเซ็ตของกัน
ใช่ พี่กลับไปดูสัญญาณผีไป เดี๋ยวพี่ตาย
ไปผมมาผิดห้อง
เราจะคุยกับผีเลยไหม
เราจะคุยกับผีเลยไหมอ่ะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเรานี่ก่อนก็ได้
เจลองเรื่องดิผี
ใจเย็นดิพี่
ผมว่าผีตรงนี้น่าจะแรง
โดนัลด์มาติน
เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ ใครอยากคุยก็คุยเลยเด้อปิดไฟในห้อง
พี่กลับไปรถกลับไปรถ
ปิดไฟในห้องเดี๋ยวลองดู ghost orb
มีกดออฟ
ยังไม่รู้เดี๋ยวลองดูก่อน
ได้ ไปเลยนะ คุยไหม
Hello Donald Martin Where are you?
How are you? ตอบแล้ว
แบบ
Are you a Are you made of or แป๊บนึงผมอ่านผิด Are you
นาย 30นายรถเยอะมากเลย เหลือ21แล้วอ่ะ
ผมเหรอ
ใช่
บนรถมียา
มีขวดหนึ่ง
เดี๋ยวผมมากิน เราออกไปก่อนนะ
เขาอายุแค่8 ขวบเองเหรอ
ใช่8 ขวบ8 ขวบ ได้ก่อนไปเราเปิดประตูนี้ก่อน
ถ้าถามกระดานผีบอก
เผื่อไว้เวลาเราหลบตรงนี้ ผมถามว่า how are you เขาบอกชี้ไปเลข8อย่างเดียวนะไม่มีอะไรเลย
มีคนเอาหนังสือไปวางข้างบนยัง
มีแล้วครับมีแล้ว โอ้แสดงว่าตัวนี้นะ มันมีตัวหนึ่งที่เล่นกระดานแล้วลดนะ
โอ้โหของผมรถเยอะจังเลย
ผมว่า Phantom อะ Phantom คือ Phantom นี้คือเรียกโดยใช้กระดานแล้วก็ จุดแข็งเพียงแค่มองไปที่ Phantom จะทำให้สุขภาพจิตลดอย่างมากเลยแหละเมื่อกี้แหละ แต่จุดอ่อนคือการถ่ายภาพ เรามีกล้องอยู่เดี๋ยวถ้ามันโผล่มาเราก็ถ่ายภาพได้อยู่จุดอ่อน ไป นายจะไปเราไหมล่ะ
ไม่
ผมว่า Phantom แล้วแหละตอนนี้ Phantom ละมีแค่ตัดอย่างเดียวคือ
เฉียว
เดี๋ยวนะผมมันมีอะไร
ครับ
Phantom มี EMF 5 5ได้ อุณหภูมิไม่เยือกแข็งนะยังไม่เยือกแข็ง
มันล็อกเว้ย
แล้ว
โอ้ยได้
หายแล้วหายแล้วถูกแล้วถูกแล้วน่าจะเป็น Phantom แหละถ่ายปุ๊บหายเลยผมถ่าย
ผมว่าถ่ายผิด
เอาเราเข้าห้องผิดเหรอ
น่าจะใช่นะ
เอามันมา
ห้องข้างๆเองนะพี่
เอง เดี๋ยวผมลองแกล้งถามอายุมัน How are you ไม่ตอบแสดงว่า Are you here with us ใครอ่านอังกฤษออกอ่ะอ่านหน่อยดิมันคุย
B O
บอยเหรอ
มีตัวอะไรมั่งอะอ่านไม่ทันเหมือนกัน
บอย
B O
S T บอยอะไรอะ
บอยเดอะ
S T
โอ้ยาวจัง
อ๋อ มองไม่เห็นไงหนูมองไม่เห็นไงหนู
อ่านไม่ทันด้วยอะ
ใช่ใช่
อ่านได้นะแต่หนูมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บอยเดอะเอ็นเอ็นมันเขียนว่า N N B E D
ผมจะคุยอะไรมันนะลืมละ
อะไรสักอย่าง
แต่อย่าถามกระดานเยอะเลยมันเสียสถิติเยอะอะ
บอยสตอนอะไรไม่รู้อ่ะ
แล้วผมว่าเอากระดาษ
อ่านไม่ออก
ใช่ใช่ปิดกระดานทิ้งไปก่อน
มองไม่เห็น
นี้เหลืออะไรบ้างอะที่เราต้องถามนะ ใครอยากจะพูดอะพูดไหมใครอยากจะคุยไหม Writing the book
Where are you doing ถามมันดิ
What are you doing?
มันตอบไหมไม่ตอบ มัน เน่าเหรอ
มันชื่อว่าอะไรนะพี่
คนบนรถดูให้หน่อยดิว่า stamina ตอนนี้เหลือเท่าไหร่บ้างตอนที่ถาม ขอแบบแต่ละคน
หมายถึงผม
ฮัลโหล คนบนรถ ถาม stamina หน่อยดิว่าทุกคนเหลือเท่าไหร่
ผมเหลือ
10ไม่แต่ขอแบบแต่ละคนน่ะแต่ละคนน่ะที่ขึ้นมาเนี่ย
พี่เปิดไมค์พี่เปิดไมค์
เอาเขาหายเหรอ
คุณไว้เหลือ20ครับ คุณเพลงเหลือ48
ครับ ครับผมว่านะน่าจะเป็น
ส่วนผมเหลือ 13
ครับ
ประตู
ประตูปิดเอง ขอ ประตูไว้ก่อนเผื่อเวลาหนีเรามาเฝ้านะถ้ามีอะไรเฝ้าในตู้นี้ได้นะ ผมว่านะน่าจะเป็น Phantom นะแต่ Phantom มีอะไรบ้างที่ต้องถาม อุณหภูมิเยือกเย็น มี ghost orb ไหมมี ghost orb ไหมในรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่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 เลหลบเลหลบ หลบทันหลบทันหลบทัน
ฮัลโหลคุณบนรถขอ ghost orb ด้วยครับ
ผมถ่ายรูปติดนะ
ได้ผมก็ถ่ายติดเหมือนกัน
กดออฟ
แต่เราผ่านแล้วนะเราถ่าย ผ่านแล้วตั้งแต่
กดออฟ
ว่าไปได้อยู่เพราะว่าไฟไม่กระพริบ
ออกไปตั้งหลักก่อนนะ
เอาได้ไปเราออกไปก่อนดีกว่า
ผมเหลือเลขหลักเดียวแล้วอะ
อันเดียวไปดีกว่าไปเลย ไปดู ghost orb ก่อนนะ ถ้าเราดู ghost orb ได้ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่นี่ฮะ เพราะไม่มีผีตัวไหนที่ถามไว้ก็ได้นอกจาก Demon กับ
โอ้
Phantom
สูงเลยอะสูงมาก
โอมเหลือ3%
โอ้คุณโอมอยู่ในห้องอยู่นี่
แต่ผมอยากไปอีกจัง
ดูในห้องดีกว่าดูในห้องดีกว่า ในเปิดแค่เป็นในห้องอย่างเดียวในห้องอย่างเดียว เพราะว่าผีมันอยู่ในแค่ในห้อง นอนเมื่อกี้
ใช่เหรอพี่
เรามีถ่ายรูปติด fingerprint ด้วยอะดูที่รูปถ่ายดิ
พี่ เอานี่ไปสานต่อ
ตอนนี้เรามี Shade Oni Phantom Banshee Jinn เรือ Revenant มีแค่เนี้ย
พี่เอานี่ไปสานต่อหน่อย
เลย
นายลองดูที่สมุดดิเราถ่ายติด fingerprint ด้วย
พี่เอาอันนี้ไปสานต่อผมหน่อย
อ้าวนั่นก็จัดไปดิ fingerprint เลยดิไปเลย Banshee Revenant สองตัวเนี่ย เดี๋ยวนะขอดูแบบ Banshee กันนะ Banshee อุณหภูมิเยือกเย็นไหมไม่น่าเยือก ตัดเพราะอุณหภูมิไม่ขึ้น ดูแล้วอุณหภูมิไม่ขึ้น
ลองไปดู ghost
เดี๋ยวนะ การเขียนใช่อยู่ที่การเขียน
ต้องตอบอะไรบ้างนะครับ
มี E
EMF กับ fingerprint ตอนนี้
เจ้ไปไหนอะ
นายแต่ถ้ามันไม่ใช่ Banshee ขึ้นมาเมื่อกี้เราก็ไปตรวจในห้องมันก็ไม่มีอุณหภูมิขึ้นนะ
ไม่มี
เดี๋ยวลองไปดู ใช่นั่นก็
มันเขียนอะไร
มันมีแค่สองตัวเนี่ย แต่ผมไม่เอาผมว่าไม่น่ามั่นใจกับไอ้ Banshee อะไรเนี่ย ลองเข้าไปใหม่ละ มีใครอยากไปบ้างอะ
ห้องที่อยู่ในห้องเขาเขียนสมุดไหม
นายถ้าไม่เขียนก็ จับไอเนี่ยจับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะปืนอ่ะ ลองมาวัดอุณหภูมิดูหน่อย ว่ามัน
ประตูเปิดปิดเองประตูเปิดปิดเอง
ผมว่าเดี๋ยวผมไปเดี๋ยว
ผมไปช่วยพี่เอไม่ได้แล้ว
ทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงพี่เออะ
ไม่มีใครได้ยินพี่เลยอะ
ไม่มีใครได้ยินเหรอ
พี่ต้องเข้าไปแอบในตู้ก่อนนะรอความช่วยเหลือไปเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยพี่แอบในตู้ไป
ที่9อุณหภูมิเหลือที่9ว่ะ เดี๋ยวพุ่งไปนะรอก่อนนะ9 10ไม่น่าใช่ละอุณหภูมิเหลือ9 10 8 Write in the book ฮัลโหล Write in the book ผมว่าวางหนังสือผิดป่ะ
เอานึกว่าตายซะละเห็นนั่งก้มหน้า
Write in the book มีใครถือกล้องมาไหมโอเคเฮ้ยตกใจอยู่
<laughs>
เดี๋ยวนะแต่อุณหภูมิอยู่ที่9นะอยู่ที่ 9อยู่ที่8อ่ะนายว่ามันเย็นไหมไม่น่าเย็นเนาะ
เออเสียงอะไรแน่
ไม่เย็นไม่เย็นต้องติดลบเลยเป็น
ไม่เย็นเหรอ
เฮ้ยประตูปิด
เฝ้าในตู้ก่อนนะเฝ้าในตู้ก่อนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เบเบเขาอยู่ในนี้
ยัง ไฟไม่กระพริบ
เขาอยู่ในนี้
ไม่มี เดี๋ยวผมไปเช็คข้างนอกเพราะว่าข้างนอกเขาเย็นมาถึงตรงนี้
พี่เอมานี่
อยู่ในห้อง
ใช่
แขก
ไหน
มันทะลุเข้ามาเลย
ผีบัก ตอนนี้ไฟยังไม่กระพริบ
<laughs> พี่จับบัก
เอา
แต่ผมขอจะมาทำซิงน้ำให้เรา
ไม่เขาจะมาทำซิงน้ำให้เราอ่ะ
คุณลองเรียกให้เขามาอยู่ในห้องน้ำ
เมื่อกี้ห้องผมหนาว
เมื่อกี้ห้องผมหนาวเหรอ เดี๋ยวผมขอเช็คบริเวณห้องน้ำกันนะ
พี่เอเข้ามาในตู้ อุ้ยพี่เอมาแล้ว
เขาอยู่ในห้องน้ำ
ยืนอยู่ข้างหลังพี่เอเลย
ไม่แต่ข้างนอกก็มีนะอุณหภูมิเนี้ยเย็นเจี๊ยบตรงนี้เลย8นะอยู่ที่13อ่ะตรงเนี้ย7นะข้างนอกก็มีนะผมขอเช็คตรงนี้ก่อน
เอออยู่ข้างหลังพี่เอเมื่อกี้
แต่อาจจะมีควัน
พี่เอประตูปิดเอง
8 8ห้องนี้อ่ะ
ไม่เห็น เห็นพูดเล่นเฉยๆนะพี่
พี่เอหันเข้ากำแพง อ๋อ <laughs> ไปแล้วมั้ง เอาโยนกล้องทิ้ง
ผมว่ามันอยู่ในห้องนี้ป่ะ ผมว่ามันอยู่ในห้องเนี่ยห้องข้างเนี่ยเพราะว่าผมได้ยินเสียงมันเดินอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
มัน
เนี่ย
เราก็ยัง
ออกมาจากห้องน้ำ
อุณหภูมิตอนนี้
ไม่ได้กิน
แล้ว
ผมจับได้อยู่ประมาณ5ตอนแรกอ่ะ5ผมลองเปิดแค่เปิดน้ำไปอ่ะ มัน อยู่แถวนี้เปล่าเพราะมันอยู่ระหว่างสองห้องนั้นอ่ะเนี่ย3แล้วเนี่ยเหลือแค่3ละ เขาตายในตู้นี้อ่ะเขาตายยังอยู่ในตู้เนี่ยตู้หน้าผมเนี่ย2ละเหลือ2ละ
มันชื่อว่าอะไรนะพี่
2ละ 2.9
3
Hello Donut
Hello Donut 1 1นะ1นะ1นะจริงด้วยเขาตายอยู่ในตู้นี้1นะ
1นะ
เข้าไปเล่นซ่อนแอบมันตายไปเลยอ่ะ
0.9 0. มาเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำเร็วพี่เอ
เตรียมตัวถ่ายภาพนะมันกลัวภาพถ่ายเตรียมตัวถ่ายรูปนะ
ถ่ายผมด้วยนะ
ได้
เหลือศูนย์ละ
ผมเหลือ3
คนนี้เล่นเก่งอ่ะระทึกมากเลยเล่นกับเขาอ่ะ
เข้ามาก่อนเข้ามา โอเคออกมาแล้ว
ผมมีไม้กางเขนให้ผมเป็น
จริงด้วยเขาตายอยู่ในตู้เนี่ยเมื่อกี้ผมจับได้อยู่ประมาณ0 องศา เดี๋ยวผมขอเช็คให้แน่นๆ
ฮัลโหลเข้าไปตายในตู้นะออกมา โอเคเขาเหยียบ เฮ้ยพวกเราหายใจไม่ออก
แล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ยติดลบถูกแล้วออกมาเลยผมได้แล้วออกมาเลย แล้วผมได้แล้ว0 องศา หลบในห้อง
ไม่ได้หลบในห้องเขาด้วย ผมอยู่คนเดียวพี่ อยู่ตรงกลางบ้านเลยข้างๆ อุ้ยรอดเฉยยิดเข้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูไปเลยไอ้สัตว์ โหเหลือ3 What the fuck เล่นมาไม่โดนผีหลอกเลย
เอาเหลือใครอีกคนอ่ะ
อ่ะ เออ
อ๋อ
นายออกมาได้เลย
สมอง
ออกมาเลย
ไม่พบสมองแล้ว
ตัวทีเมื่อกี้ผมไปดูสมุดมาใช่ บัญชี
บัญชีบิงมีคอฟเฟ่
อุณหภูมิเย็นอ่ะเย็นอยู่ติดศูนย์เลยอ่ะเมื่อกี้ลบศูนย์ด้วยติดลบด้วย ควันออกปากเลย
I will shake the river
เหลือน้ำดำแต่น้ำดำถ่ายไม่ได้ ติดยิ่ง อะไรก็ได้นะตอนนะ
พี่เลิกแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเลิกเหมือนกัน
ไม่แอดเพื่อน
Welcome back. There's some jobs ready for you.
ไม่ได้
Yes บัญชี
บิงมีคอฟเฟ่สมัย โอ้ยน่ากลัวเด้
แต่ผมเพิ่งรู้นะว่า Banshee มันถามได้ถามกระดานได้
เอาเผลอกดออกไปแล้วอ่ะออกจากห้องไปแล้ว
ครับผมได้ยินครับ อ๋อได้ครับได้ไม่เป็นไรครับ ได้ครับ ก็ ผมก็ได้เรื่อยๆครับเพราะว่า โทุกวันอยู่นะ แต่ก็อาจจะมาค่ำๆหน่อย
มึงอายุ8 ขวบมึงเดินถือขวานเนี่ยนะ
8 ขวบตัวสูงไปปะ
ครับครับ ก็อาจจะ
8 ขวบเดินถือขวานตัวอย่างสูงเลย
ถ้าหาห้องก็อาจจะเป็นชื่อผมไม่งั้นก็เป็นชื่อตัว B เนี่ยมีสองห้องนี้ ถ้าหาไม่เจอก็อาจจะให้ไอ้นี่ได้คนอะไรนะน้องน้องอะไรน้องน้องน้องโอมก็ได้
เอกทีหรือเปล่าไม่ใช่เอกเฉยๆหรือเปล่า
สร้างห้องก็ได้
8หรือเปล่า
เราว่าอาจจะรู้อยู่ ครับ ครับ
นะพี่เอ
ครับผม
อายุ8 ขวบตัวอย่างสูงเดินถือขวานอ่ะ
Welcome back. There's some jobs ready for you.
18 หรือเปล่าเขาอาจจะฟังผิดหรือเปล่าอาจจะเป็นเอกทีนเปล่าเพราะมันก็อ่านแบบ
ไม่มองดูอ่ะมันเลื่อนจากล่างสุดใช่ไหมล่างสุดไม่มีตัวหนังสือนะมันเลื่อนขึ้นไปเลข8แล้วก็ค้างไว้ตรงนั้นอ่ะ แล้วมันตายในตู้ด้วยนะ
ไม่ใช่ผีอำเขาเรียกผีแกง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งปิดบังอายุตัวเองที่หายเลย
ผีแกงนะโดนแกง
เฮ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อย โอ้โหตี 1